ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในงาน EICMA Show 2015 ปลายปีที่ผ่านมา ก็คือการเผยโฉมภาพสเก็ตรถต้นแบบ 2 รุ่นนะครับ นี่คือ Spirit Charger 01 Concept รถมอเตอร์ไซค์ Sport Naked เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Super Charger บล็อกเดียวกันกับของ Ninja H2 แต่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ ส่วนคันนี้ก็คือ Soul Charger 02 Concept ที่มาคู่กันกับเจ้า Spirit สังเกตดูเจนะครับว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ที่แตกต่างกัน แต่ทั้งคู่อยู่ในแบบของ Sport Naked หรือสปอร์ตเปลือย คาวาซากิต้องการทำภาพร่างต้นแบบขึ้นมาเพื่อให้หลายคนได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าแบบไหนโอเค หรือไม่โอเคอย่างไร โดยเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับคาวาซากิจะมีการทำรถต้นแบบขึ้นมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แต่นี่เป็นเพียงภาพสเก็ตเท่านั้น และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการปรับปรุงระบบซูเปอร์ชาร์จใหม่ นี่คือซูเปอร์ชาร์จที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแปรผันตามรอบเครื่องยนต์ได้ โดยมีการปรับให้อากาศไหลเข้ามากน้อยได้นะครับ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของซูเปอร์ชาร์จจากคาวาซากิครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจาก Ninja H2 หรือ H2R นะครับที่ไม่มีระบบแปรผันนะครับของซูเปอร์ชาร์จนั่นก็หมายความว่าซูเปอร์ชาร์จตัวใหม่นี้นะครับจะเหมาะกับการใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยเน้นความเป็นสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือยกับ Spirit Charger 01 และ Soul Charger 02 นั่นเองครับ นับเป็นพัฒนาการที่ก้าวล้ำนำหน้าคู่แข่งขันอย่างมากครับในขณะนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าระบบซูเปอร์ชาร์จแปรผันตัวนี้นะครับจะถูกติดตั้งใน Sport Naked รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับบล็อกเครื่องยนต์เดียวกันกับของ Ninja H2 ในอนาคตอันใกล้นี้ และถ้าโชคดีครับ ปลายปี 2016 นี้เราอาจได้เห็นรถตัวจริงก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวครับว่า Suzuki นั้นอาจจะทำระบบเทอร์โบชาร์จออกมาต่อสู้กับซูเปอร์ชาร์จของคาวาซากิแต่จนแล้วจนรอดขณะนี้ทุกอย่างยังคงเงียบงันครับคาวาซากินั้นนะครับเน้นการพัฒนาระบบซูเปอร์ชาร์จอย่างจริงจัง ซึ่ง Ninja H2 นะครับที่ออกสู่ตลาดโลกไปแล้วนั้น ได้สร้างความตกตะลึงกับวงการมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกอย่างมากมาย โดยสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับคาวาซากิอย่างถล่มทลายในช่วงปีที่ผ่านมา โดยที่ยังไม่มีคู่แข่งแม้แต่รายเดียวนะครับที่จะมีสินค้าออกมาต่อสู้กับ Ninja H2 ได้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับนี่คือภาพสเก็ตต้นแบบของ Spirit Charger 01 ที่คาดว่าจะเป็นรถที่หลายคนนั้นชื่นชอบต่อไปในอนาคตกับสปอร์ตเปลือย Naked Bike Supercharge ซึ่งมีดีไซน์ที่ล้ำสมัยนะครับในแบบสปอร์ตเปลือย โครงสร้างตัวถังแบบ Trellis Frame ผสมกับ swing arm แขนเดี่ยว ที่แตกต่างไปจาก Ninja H2 ขณะที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเจ้า Soul Charger 02 ที่มีการออกแบบมาควบคู่กันนั้น มีความทันสมัยที่มากกว่า ล้ำอนาคตมากกว่า แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าคาวาซากินั้นจะเลือกแบบไหน พัฒนาออกสู่ตลาดอย่างจริงจังในอนาคตอันใกล้นี้ คงต้องมาตามลุ้นกันต่อไปครับว่ารูปแบบดีไซน์ของรถนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร และในเบรกนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ